เยอร์เก้น คล็อปป์ เทรนเนอร์ของหงส์แดงลิเวอร์พูลยอมรับว่าโจเอลมาติปอาจต้องพักยาวอีกราย หลังประสบปัญหาการบาดเจ็บที่หัวเข่าในเกมพลิกเอาชนะฟูแล่ม สามประตูต่อสอง แบบสุดมันเมื่อคืนที่ผ่านมา โดยโจเอลมาติปได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงจาก ห้า นัดหลังสุดให้กับหงส์แดงลิเวอร์พูล แต่เขาต้องถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ หกสิบเก้า แล้วส่งอิบราฮิมาโคนาเต้ลงไปเล่นแทน โดยเจอร์เก้น คล็อปป์ยอมรับว่าอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าของกองหลังชาวแคเมรูนน่ากังวลมาก และอาจทำให้เจ้าตัวต้องพักยาวเลยทีเดียว โดยเทรนเนอร์ชาวเยอรมันกล่าวว่า วันนี้เราต้องสูญเสียโจเอล เรายังไม่มีการสแกน แน่นอนว่าเรายังไม่มีภาพ แต่จากสิ่งที่คุณได้ยินและมองเห็น คงจะไม่ใช่อาการบาดเจ็บระยะสั้นแน่ๆ มันโชคร้าย แต่เราต้องผ่านมันไปให้ได้ นอกจากนี้เจอร์เก้น คล็อปป์ยังยืนยันด้วยว่าอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ไม่ได้เจ็บอะไร แค่มีอาการล้าเล็กน้อย ทำให้มิดฟิลด์ทีมชาติอาร์เจนตินาถูกเปลี่ยนตัวในนาทีที่ หกสิบห้า ทั้งนี้อาการเจ็บโจเอลมาติปทำให้เขาเป็นแข้งหงแดงลิเวอร์พูลรายล่าสุดที่เดี้ยงต่อจากอลิสัน แบเกอร์ที่เจ็บแฮมสตริง แอนดี้โรเบอร์สันที่มีอาการบาดเจ็บหัวไหล่ต้องผ่าตัด ติอาโก อัลคันทาร่าบาดเจ็บสะโพกอยู่ สเตฟาน บายเซติด และดิโอโก โชตาที่บาดเจ็บแฮมสตริงในก่อนหน้านี้